สวัสดีมาอีกแล้ว เฮ็ดข้าว กินข้าวมื้อนี้ <laughs> กินน้ำก่อน มื้อนี้หมูสามชั้นพะโล้ หมูสามชั้นตุ๋นเนาะจ้ะเนาะ นี่มีน้ำจิ้มด้วย มีผัก ผักหอมป้อม ผักหอม แก้เลี่ยน นี่น้ำพริกจ้ะ น้ำพริกราด ราดหมูสามชั้นกับข้าว นี่จั่งซี้เลย แก้เลี่ยน มีแต่หนังหมู เอาเบลลี่ เอาท้องหมูมาตุ๋นนะจ๊ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน บ่เว้าหลาย กินเลย หิวข้าว นี่สิเป็นแครอท กินคำใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บ อันนี้หอมจ้ะ <coughs> หอมหัวใหญ่ สิหวาน แซ่บ <laughs> คันบ่คิดอยาก คันเฮ็ดกินมันก็บ่แซ่บ แนวกิน กับคันบ่หิว <laughs> คันหิวมาเฮ็ดหยังกินหยังมันก็แซ่บ เบิดอีหลีจานบ่ใหญ่ คำสุดท้าย หมดแล้ว ขอบคุณจ้า ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณค่ะ